ในอาณาจักรที่แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านเมฆสีทอง มีเจ้าชายน้อยผู้มีความฝันยิ่งใหญ่ประทับอยู่ในปราสาทสูงเสียดฟ้า วันหนึ่งเขามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นท้องทะเลสีครามที่เขายังไม่เคยเหยียบถึง หัวใจของเจ้าชายน้อยจึงเต้นรัวด้วยความปรารถนาที่จะออกเดินทางไปยังดินแดนใหม่ ด้วยความใจร้อนเขาเก็บกระเป๋าเล็กๆหยิบแค่ขนมปังก้อนหนึ่งกับขวดน้ำ แล้วก็ออกเดินทางโดยไม่บอกใคร ทันใดนั้นสุนัขขาวน้อยผู้ซื่อสัตย์ที่ตามเขามาตลอดก็กระชับชายกางเกงของเจ้าชายไว้แน่น จีเนียสเจ้ากำลังทำอะไร เจ้าชายน้อยหัวเราะขณะทักทายจีเนียสสุนัขสีขาว ห้อง ห้องหมาขาวส่งเสียงเตือนพยายามดึงเขาให้ห่างจากหน้าผาสูงชันที่อยู่ข้างหน้า แต่เจ้าชายน้อยเพียงยิ้มแล้วก้าวต่อไป ไม่ต้องกังวลไปหรอกฉันเห็นทางแล้ว เขาเกือบจะก้าวพลาดไปเมื่อชายผ้าสะบัดออกจากปากสุนัขขาวที่ดึงเขาไว้กลัวเขาจะตกลงไป แต่แล้วสายลมก็โอบรับเขาไว้ ท้องฟ้าสว่างสวราวกับกำลังยิ้มให้ เจ้าชายน้อยรู้สึกตัวว่ากำลังลอยละล่องลงไปอย่างช้าๆเหมือนมีปีกที่มองไม่เห็นคอยพยุงเขาไว้ เมื่อตกลงมาถึงพื้นทรายริมทะเลเขาหันไปเห็นหมาขาวน้อยที่ตามลงมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ดูสิ ฉันบอกแล้วว่าทุกอย่างจะดี เจ้าชายน้อยกอดหมาของเขาไว้ หมาขาวมองเขาด้วยสายตาอันอ่อนโยน แล้วส่งเสียงเบาๆ ห้อง ราวกับจะบอกว่า ครั้งหน้าฟังฉันบ้างนะ จากนั้นทั้งสองก็เดินไปตามชายหาดด้วยกัน โดยมีคลื่นซัดสาดมาเป็นเพื่อนและแสงอาทิตย์ส่องทางให้ก้าวสู่การผจญภัยครั้งใหม่